สบายดียามเช้าท่านผู้ชม <laughs> บ่ซักเสื้อดิพี่น้องก็สิใส่จนมันเช้าหนาวพู้นแหละจังบ่เปลืองแผบ สบายดียามเช้าพี่น้อง หนึ่งข้าวสุกก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องจ้าอีร้อยสิกินข้าวกับหยัง มีหยังล่ะ
ยังยังบ่กิน
ดาดซีนจะกินเบิดบ่
ห้าห้ากินกับอันนี้
อืมขยำได้ก็กินไปอันที่ความมากินลูกไปไหมช่วยละยามบ่ทันปังเฮียนจะหมู่มาชวน
จีนาง
มื้อนี้ มื้อนี้สิแกงขี้เหล็กพี่น้องจ้า
เด็กบ้านเรา
แกงขี้เหล็กอัน
อาหารบ้านเฮาสุดยอดที่เลย
ขึ้นไปขอพระอีตู่พี่น้อง เดือนยายเงิง พ่อใหญ่พาว่าอยากกินน้ำว่าซั่น ก็เลยเก็บผักบัวเพิ่นมาเลยผักบัวเฮาก็พอได้แกงอยู่ขึ้นไปพ้อก็เลย
คนในพามสิกินน้ำมันก็จะกินหมดนะ
ขึ้นไปพ้อก็เลยเอาพี่น้อง ผักบัวเพิ่นงาม ของเฮาน่ะกวาดขี้ไก่เอาไปใส่อีกเด้อเด้อ อย่าขอกันหลายเลย <coughs> ผักขี้เหล็กสี่ปั้นพี่น้อง ปั้นสังกะปั้นบักไก่ทองนั่นแหละ แพนด้าเอ้ย มาห้ามหนาวบ่ลูก โอ้ย อืม โอ้ยอีหล่าสิกินข้าวกับหนัง
สวัสดีป่าลุง
สาวซุยเอาหนังให้พี่น้อง สองเส้น หนังอ่า เพิ่นซื้อเอาหนัง <coughs> ตัวหนังตัวนั้น ของเฮาน่ะก็มีอยู่แล้วก็อัน พ่อใหญ่พามเอาให้
นั่งแหงเพิ่นเฮ็ด
นำ หนังแห้งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเป็นตอน เฮาก็สิจี้ใส่เบิดพี่น้องใส่หนังละลายเด้อเพิ่นว่า สิไปกินน้ำตอนเพลเพิ่นว่า แซ่บบ่ แค่ออกอีแหละเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยล่าสุดแม่กับพ่อเขามุงเลย นี่เด้ตับไก่ไตไก่นี่ กินมึงดู ตับไก่นี่แซ่บคือหยังนี่กินเบิ่งลูกเอ้า มึงเขาว่าอีหยัง อันนี้บ่ใส่เนาะเฮ้ยเนาะกินโลดเนาะ ของโปรดได้นี่พี่น้องบ่ใส่แกงขี้เหล็กของแท้อันนี้ อืมจะมาแซ่บเลยร้อย แบบนุ่มพี่น้องแซ่บแห้งเอา ไปรีวิวหนังให้เขาละบัด หอยแทกกำลังเผาพี่น้อง เฮ็ดช่วยกันพี่น้องเอ้ย นี่กินของแซ่บเฮากับบ่เคยได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะตั้งแต่ถ้าแม่อยู่ก็มีแต่ถ้าแม่แกงให้กิน อันนี้ล่าสุดได้แกงเองครั้งแรกพี่น้อง ตั้งแต่ถ้าแม่เสีย แนวเพิ่นมักเฮ็ดนะเฮาบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย เอาใส่กันบ่เฮ้ยตัวนี้
เออเออตัวนั้นมันอ่อน
นี่
เอาไว้แล้วอ่อนๆ
อันบ่ตัวนี้ได้ทุกอย่างนะ
เนาะเกาะอีกสองเทื่อ
ตัวนี้แหละมันสิแซ่บ
ยังยังอยู่ ยังยังอยู่มันเอาบ่ได้
ตัวนี้แหละมันสิแซ่บตายพอมึง อืม
มันบ่ละลาย
อุ้ยไปเบิ่งยานางก่อนเด้อมีอยู่บ่ละบาดนี่ ไปถามยายเงิงว่าใส่ยานางนำเด้อว่าซั่นอ้าวเฮาล่ะบ่บ่จักเด้แกงขี้เหล็กคิดว่าบ่ใส่ยานาง อืมข่อยก็สิแกงโลดแล้ว <laughs> ตำกระเบื้อบักพริกโลดแล้ว <laughs> <laughs> ขึ้นไปถามยายเงิงพี่น้องล่าสุด <laughs> แกงแนวใดว่าขี้เหล็กนี่ ตำตำข้าวเบื่อใส่บักพริกใส่ยะนางตำนั่นแหลกนั่นเอามา ขี้เหล็กมาตำนวดใส่ลาวอ่ะห่วย เฮาก็เป็นอยู่แต่ว่าบ่ได้บ่ได้จักก็มียะนางเด้พี่น้อง แทะใส่ยะนางนำ
อาหารพื้น
อาหารพื้นบ้านท่านผู้ชมของแซ่บพี่น้องเอ้ย
แม่
เฮ็ดเฮ็ด
หมักสุดๆกัดหมดเลยลูก
ดูพี่เฮาลูก มันกัดบ่ได้
ไปให้พ่อของผู้กัดไปแม่จะไปหายะนางก่อน มากัดให้ลูกหน่อย ล่าสุดพี่น้องสิกินข้าวก่อนพี่น้อง อันอ่อมขี้เหล็กนะบ่ได้กินแล้วเจ้าน่ะพี่น้องจ้า เพราะว่ายังสิจีนางแซ่ไว้แล้วก็ เขาเบื่อกันฮะก็มา
มาอีกแล้วพี่น้องกินข้าว นำครอบครัว พอดีแท็กพี่น้อง อยู่เที่ยงหน้าผ้าสุก
มาพี่น้องมา <coughs> กินข้าวนำกันอย่าไปละ
เมื่อคืนนี้
เอามาดิบนั่นนะเอามาค่ะ กินเศร้ากับอ่า
แม่แม่ก็ว่าหมัดชงผดบ่
กับจีนังท่านผู้ชมเนาะกินปั่นถาแกงขี้เหล็ก สบายดีเด้ออีกรอบพี่น้องจ้า สบายดีสุขสุขคนเด้อ
เมื่อคืนนี้กินก็มันเด้อ ปวดเห็ดเพื่องพี่น้อง ลงคลิปซะขออภัยพี่น้องจนสิแจ้ง กินข้าวแรงลงคลิปแจ้ง
เอาแหละมาแล้ว
อืม ใช้เจลนะจอง พุทธบุตักไปเลยค้าง เอาบวงมา
บวงมาส่วนไง
ใช้ไปเลยครับ
ปลาแดกอยู่ตู้เย็น สวย ปลาแดกบ่ได้อันมก ปลาแดกดิบๆตู้เย็นได้ถั่วนั่นอยากจะกินเลย
กินบ่
เอาใส่กึ่งหนึ่งแล้ว
งำค่ะมันบ่ได้
มันใช่บ้างฮะ โอ้มันจนออกซอส แม่นบอก มันออกไม่ใช่บอก
มันบ่ได้ออกว่ามันออกทางกลาง
เทออกน้ำนะ น้ำตู้เย็น อุ้ยกลิ่นถึงเลย
นี่แหละแซ่บ ปลาแดกแล้วมันบ่แม่นเฮาสิได้ใส่สารหยังใดแม่ดอด ปลาแดกบ้านเฮาเนาะ
ห้ามฮะ
น้ำ
มีแต่เกลือกับห้ำ บ่ได้มีสารนั่นหยัง
เขาลดยังเขาลดยัง
น้ำบ่ได้เข้าตัว
หมดแล้วไม่ไปเผาอะไร ขอดีขอดี
อืม แบบนี้ต้อง
อืมเอาขอดมาให้แล้วไปแล้วขอสิขอดเอามัดไว้แล้ว
โอ้ยขอกระบอกเป็น
เมื่อสิขอดเอง มือขอดเนี่ยน้ำขาวพอดี
อืม
อืม
มาบะ
อืม เอามาพริกลงใส่
อืม
โอ้
อืมก็
<laughs>
สุดยอด
อยากกินรสขอยบอกกินไปแต่ดิบเนาะ อันชุก
มันใหญ่
อันชุกขมกมากิน
มันใหญ่เราจะยืนกินประเด็นดิ
นู่นใช้ได้ขอให้เยอะฮะเราอยู่เก้าสิบปีเราไม่เห็นอยู่
เจ้าว่าเจ้าที่ฮอดแปดสิบอยู่
<laughs>
ข้าวมันบริฮอดก็แปดสิบ
พ่อประสดเล่าอย่างนี้
มากับแปดสิบสองแปดสิบสามเนี่ยเอ้ย อืม
มือนี้อย่าล่มยังไข่มือนี้นะ
เจ็ด
ว่าในลมบุ้ย กินน้ำมันตับหน่อย
วันนี้เขาที่เอา อาหารเมื่อทอแม่เด้อพี่น้องขอ เอาไว้ตัวหนึ่งเนาะ
พอยังพอมันข่อยบ่
อืม ขอเจ้า
เราจ้างสั้นแหละ
ขอน้ำเบาเบาบ่อยนะ ผู้ใหญ่จะดีเอาให้ ไก่ยังก็
ไก่พัน
ไก่พันสองโต
ไก่ไข่
หน่วยบักใหญ่
แล้วเขาก็เสียเมื่อให้เจ้าแม่ตัวหนึ่ง
แต่ว่าเครื่องในมันลูกไผ่กินหมดแล้วเพราะว่าครัว บอมันมุนกันยังหาครูบอกเป็น มุนมัด
ตับมันกระมุนคั่วออกมา มันมีบีบ
บือกันยังแตก
อืมขักเลย
เอาข้าวปั้นเขาอันนี้ให้ยังวะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับหนัง กินข้าวกับภาพยนตร์
ขยันมากเพชร โอ้ยบอก
โอ้ย
ไปเถอะ
อย่างกระดูกแพทย์ละบ่ <laughs> อย่างคือกัน <coughs> มาคุยของหน้าเมื่อวานเขาจะจ้างคนจองร้อย
เขายอม
เขายอม
ยอมเขายอมแม่
เพิ่นว่ามื้อนี้สิแล้วทุกเพิ่นว่าบ่แล้วบ่แล้วขุดลงในน้ำมันก็บ่วิดมาทิ้งน่ะ
ยอม
เขาว่าสิแล้วมื้อนี้จะว่า สั่งยังยอมหลายคน
บ่มีสไลด์วะ
มีแต่อิหยังก็ สั่นๆนะเด้
แสดง
หืมประมาณ
น้องสอง
ลูกพ่อ
น้ำแดงมันเป็นสำนี่อ่ะ
อ๋อแสดง อืม เออเออ
ชอบ แต่ว่า
ดาบิดก็ติดมันเถอะ
กินข้าวบ่ตรงเวลาบ่ เอากินเนาะกินมาอิ่ม น้ำเค็มเพิ่มหมักเลยบ่ ตะกี้กินขี้เกียจมาใหญ่แล้ว
เธอเออ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่กัดหายเลี้ยงไว้ ไม่ใหญ่กัดหายแล้วก็เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ร้านก็กิน
เรื่องพอเป็น
เผื่อแล้ว
สงสัยสงสัยเขาจะมัก
เผื่อแล้วแกงขี้เหล็กเผื่อพี่น้องประมาณ เก้าโมงสิบโมง พอดี
แม่เอากิน ล่ม ควนปากก็ โอ้ยมิ้นเย่
อย่างคุณของเราเนาะ
อืมนับไปพูดตรงนั้น พอน้องดีอย่างละถงมาพี่น้อง มาอย่างเงาะเพิ่ง สอบสวนก่อน <laughs>
ว่านมาฮุบแยงไหมครับ
ป้าไปขึ้นไปฮุบแหยงนั่นเด้ ลงเมือง
แยงแล้วเอง
แหยงลาว หักบ่แล้วอะไรกองเพื่อน
เบื่อเอาได้เงินเถอะ
นั่นเขาบอกให้กล้วยกิน ข้างนอก
แล้วเออ ส่งมันแล้วนะจะว่าให้เห็ดเนาะ สร้างให้นะมือเขายุดมือเนาะ
อ่ะ
เนาะ เขา
สิไปใช่น่ะ เห็นยัง โอ้ <coughs> สิกวาดท่าน นึกว่าจะไปคุดของงามไหมเขา คือบอกไปคุด อ๋อสองร้อยใครวะ เก้าเส้น เก้ากว่าเส้นคุด เก้าเส้นหรือเก้าเมตร เก้าเมตร
เอาแม่นพระจิคุดของสามแม่น
โอเค
เก้าเส้นหมดอ่ะ
อืม เก้าเมตรโอ้โห
<laughs> จำจนนอนอืมเป็นวินหมดอะ
อ้าวเลือดก็ออก
เรายังบ่แล้วรถมัน แหละ ตกใจในท้อง
หลอกหลิบมะ
<laughs> ก็จะอยู่ชุดจะที่ห้องขึ้น
มะ มะมะ
ว่าเขาก็ยอกกันสู้ไปได้ได้นะ
หลอกหลิบ
เงี้ยไปกับก้นมอวิท ป๊บคือเทิง
ว่านี่เด้พี่น้องตอนเราขึ้นไปหาปลาไก่ทองยามค่ำนะพอที่แทกพนามน้ำอยู่ห้องน้ำมันบ่ได้ปิดประตู เด็กน้อยมาขี่รถมาตะโนน แล้วไปแสลงโลกอยู่ซึ่งต้นแตะหน้าเฮาเด้พี่น้อง
แถว
ผู้หญิง
อืม
เขาขี่ไว้ บิดลงมาตะโนนผม อย่าเลยบ่
อืม
กูพี่จะเผาทาง
ยังอัน
หนัง <coughs> โอ้ย
เสียงเทิมโดดบาทหนึ่งคุ้มเนาะจะมันก็โหดอ้ายขึ้น ว่า เฮิบลงคุ้มมาที่สองพี่มันบ่โห มันห้องเลย
ลงเลยบ่ เนาะ
อืม คุ้มที่สองมันค่ำแล้วก็เสียงเบิ้ลรถปั๊บมันมันลักเสียลักเนี่ย
ห้องที่กี่เขียนหนึ่งมือก็มาสิร้ายปะนี่ <laughs>
อืม ครับไก่ คือกันอยู่บ่เนาะ
อืม
หึ กินเนาะ อ่ะแม่งจับ
อืม ไม่ใช่หรอ
สิบสี่
พอกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม ขอบคุณถูกกำลังใจหลายๆขอบคุณถูกคำแนะนำคำติชม สบายดี
บ่พี่น้อง